สวัสดีครับพี่น้องครับ กำลังไปงานมาเช็คของ เช็คของช่วง 1 เดือนที่เฮาสิได้พักยาวพฤศจิกานะครับ ก็เหลืองานอีกประมาณห้าหกงานนะครับ ห้าหกงานนี่ก็ต้องรอเบิ่งก่อนว่าจะได้ไปครบบ่นะครับ ก็รอเบิ่งว่าคำสั่งแต่ละงานเจ้าภาพเพิ่นสิอนุญาตบ่อนุญาตนะครับ กะวางแผนไว้คือเดือนพฤศจิกาเดือนนี้ล่ะ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อ หลังจากเข้าบ้านพักแล้วก็สิเฮ็ดน้ำยำพี่น้องครับ น้ำยำเราออเดอร์ ตอนนี้ขอบคุณแม่สำเนียงนะครับ อีแม่สำเนียง
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เอาไปแล้วสามลัง เหมาให้แล้ว
เพิ่นสิให้อันน้องสาวเพิ่นส่งไปต่างประเทศพุ้นเด้ ให้
สามลังพี่น้องครับ ยกลังสามลัง ขอบคุณแม่สำเนียงมากๆ นะครับ แล้วกะหลังจากนั้นก็มีพี่น้องถามมาหลาย คือเฮา คือบูธน่ะเป็นคนเฮ็ดเองไหมพี่น้อง แล้วที่นี่บูธไม่มี เขาเอิ้นว่าบ่มีเวลาที่จะไปส่งไปหยังซี้นะ ก็เลยว่านี่แหละ พอดีกับช่วงที่เฮาหยุดพักวงนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกางานก็บ่ได้หลาย ก็จะมีเวลาอยู่กับน้ำยำ ก็คือจะมีเวลาส่ง มีเวลาแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยครับ กะฝากพี่น้องนะครับ สนับสนุนได้เด้อนะครับ พี่น้องสนับสนุนได้
ช่วงบ่ได้ออก
ช่วงบ่ได้ออกงาน ช่วงพักงานโดนนะครับ กะ
เอามาไว้หาไว้ให้ลูกน้อง
ให้ทีมงานนี่ล่ะ กะสิเอิ้นทีมงานมาแพ็คของแพ็คหยัง ผู้ใดที่อยู่นี่
บ่มีงาน
กินอยู่นี่ นอนอยู่นี่ ผู้ใดบ่มีเวียกมีงานหยังกะให้อยู่นี่ อยู่กับหัวหน้า มาเฮ็ดงานซอยหัวหน้าอยู่นี่นะครับ ก็เหลือหลายลังที่พี่น้องหมดนะ
เราสั่งมาล็อตแรก 200 ลัง
200 ลังครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวออเดอร์พี่น้องหลังจากนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวรอเปิดอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวสิมี เขาเอิ้นว่ามีคลิปโปรโมทแบบเป็นทางการ เพื่อที่จะรับออเดอร์ อันนี้คือบอกเซิร์ฟๆ ไปว่าให้พี่น้องเตรียมไว้ว่า เฮาสิมีโปรเจกต์เรื่องน้ำยำแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำการไลฟ์แบบมีตั้งโต๊ะตั้งอะไรเลยนะ
แม่น แม่นนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นอีกนะครับ เดี๋ยวศึกษาหลายๆ อย่างก่อนพี่น้องครับ ดีบ่ดีกับเข้าระบบพุ้นละพี่น้อง อย่างดีเลย
นะครับ ตะกร้าปักอะไร
ปักตะกร้า
หลายๆ ช่องทาง
แม่นนะครับ แซ่บดิพี่น้อง แซ่บ
เอาน้ำยำเนี่ย ถามก่อนว่าเป็นสูตรของพระเอกบูธเองหรือสูตรจากโรงงาน หมายถึงว่าเนี่ย
สูตรของจักรพันธ์เองเลยนะครับ สูตรของบูธเองเลย เพราะว่าบูธส่ง หมายถึงว่าส่งสูตรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็ส่งเข้าบริษัท ให้เพิ่นเฮ็ดตามนั้นเลยเด้พี่น้อง เครื่องวัตถุดิบมีอหย่างแน่ ของยี่ห้ออะไร ของแบรนด์อะไรก็คือตามนั้นเลย
คือเก็บไว้ได้
ไม่ให้ผิดเพี้ยน
2 ปี
เก็บไว้ เก็บยาวๆ
แต่ว่าไปเลย หมายถึงว่าบ่เปิดเด้
แบบบ่ทันได้เปิด ก็คือเก็บยาวๆ ไปเลย ปีกว่าเกือบ 2
เราผ่านมาตรฐาน อย.
เรียบร้อยครับ
นะครับ อันเนี้ยคือผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมโรงงานเรียบร้อย
เรียบร้อย นะครับ อย. เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เห็นบ่ มี
บัดนี้บอกวิธีพี่น้องในผู้ลางคนบ่เข้าใจว่าน้ำยำคืออะไร ถามมาในเพจก็หลายอยู่เด้ เอาไปใช้ยังไงอย่างเงี้ย
พี่น้อง ปกติแล้วอ่ะ น้ำยำของเราเนี่ยก็คือปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดฝาปุ๊บเทเลย ไม่ต้องเติมอะไรเลย ไม่ต้องเติมอะไรเลย
หมายถึงว่า ครับ ยำเนี่ยมันใช้กับประเภทไหนได้ไหม
อันนี้เป็นน้ำยำสูตรปลาร้า ปลาร้าแบบปลาร้าผู้ดีไหมพี่น้อง แบบผู้ละคนกินเมิดถ้วยแล้ว เอ้า ใส่ปลาร้าบ่ ใส่ปลาร้านั่นบ่ เฮ้ย ไม่รู้สึกเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะมีความนัว
เป็นปลาร้าต้มสุก
แม่น ต้มสุกอย่างดีเลย แล้วก็จะมีความนัว จะมีความที่บ่กลิ่นปลาร้าฉุน สิเป็นแบบกินแบบผู้ดีได้
บัดนี้ยำ กรรมวิธีในการปรุงล่ะ
ปรุงก็มียำเราก็สามารถ
เตรียมอะไรบ้าง
ถ้าจะให้เข้ากันเลยพี่น้อง อาหารทะเล อาหารทะเลนี่เข้าเลยพี่น้อง เข้าแบบสุดยอดเลยอาหารทะเลพวก
ประเภท
ซีฟู้ด แม่น ซีฟู้ด พวกปลาหมึก พวกกุ้ง พวกหอย พวกหยังเสีย เข้ากันมากเลย หรือจะเป็นยำวุ้นเส้น ยำหมูสับ หรือยำแบบพี่น้องแบบยามเดิกๆ แบบหิว บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังกิน ก็มีวุ้นเส้น มีหมูสับอยู่ เอามายำใส่หอม
หมายถึงว่าเราเตรียมวัตถุดิบไว้เหมือนเรายำปกติแล้วก็เทน้ำยำลงเลย
ใช่ น้ำยำก็คือเราไม่ต้องไปเอาพริก บ่ต้องมีเตรียม
บ่ได้ตำ บ่ได้ป่น
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย เปิดขวดเทลงเลย หน่อยหลายขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แต่ขวดหนึ่งนี่ ถ้าใส่แบบ ถ้ากินแบบใหญ่ๆ เลยก็คือสามถ้วย สามถ้วยใหญ่ๆ
สามครั้ง
เลย แม่น
อันนี้คือจานใหญ่ เฮาไปซื้อนำร้านอาหารนี่จานหนึ่งนี่ 100 กว่า 200 พุ้นเลยเนาะ ถ้าจะเป็นยำทะเลนะ
ซื้อวัตถุดิบมาบ่จักบาท หลัก 10 บาท หลักสิบนะครับ แล้วก็เทน้ำยำ
บ่ต้องไปซื้อพริก
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ยาก
มันยากพี่น้อง อันนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อยากให้พี่น้องลอง
เทียบเหมาะนี่เหมาะกับท่านที่อยู่ในต่างจังหวัดเนาะ อยู่หอพัก อยู่คอนโด อยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่า โอ้ย อันออกไปซื้อยากจังซี่นะ ออกไปนั่นไปนี่ยากจังซี่นะ เอาความสะดวกพี่น้องครับ แล้วก็ถูกสุขลักษณะด้วย เป็นสูตรของ
มีมาตรฐานอุตสาหกรรมโรงงาน
โดยตรงด้วย แม่นนะครับ บ่แม่นสูตรที่แบบว่าไปสั่งอันนี้เฮ็ดบ่ครับ อันนี้
คือแต่ก่อนหน้านี้นะ เราใช้วิธีผลิตเอง เรียกง่ายๆ เนาะ
เฮ็ดเอง บัดที่นี่เฮ็ดเองน่ะ หนึ่งล่ะ มันเขาเอิ้นว่าเฮาก็บ่ทันได้ฮู้จักระบบ
บ่สะดวกเนาะ
แม่น อีหยังจักอย่าง จักอย่าง จักอย่างเนี่ย ก็เลยแบบเอาเข้าลองให้บริษัทผลิต
บริษัทผลิตออกมาแล้ว ผ่านเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ใช้เวลารู้สึกว่า 1 ปีนะ ในการยื่นขออนุญาตต่างๆ เนี่ย
ปีหนึ่งกับการ
1 ปีเต็มๆ
กับการเตรียมน้ำยำ พี่น้องก็ถามมาหลาย ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังจาก
เดี๋ยวรอติดตามเนาะ ขอความเมตตา
เราจะไลฟ์อยู่ เฮาสิไลฟ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยว่า น้ำยำพร้อมรับ
อาจจะมีศิลปินหรือแขกรับเชิญมาร่วมไลฟ์นะ อาจจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ กายพี่น้อง เตรียมไว้เด้อ อันนี้คือเว้าเซิร์ฟๆ เตรียมไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางไปงานต่อครับ
เอามาให้คุณแม่สำเนียงสามลัง เอาพระเอกยกไปส่งเองเลยเด้อ คุณแม่สำเนียง
สามลังแม่สำเนียง
ขอบคุณครับ ขอบคุณออเดอร์แรกเนาะ ออเดอร์แรกจากต่างประเทศเลยนะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ